สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้นะคะทางเราจะทำการคำนวณหาเลขเด่นหลักหน่วยบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ สำหรับสูตรคำนวณของเราในวันนี้หลักหน่วยบนนะคะเป็นสูตรใหม่นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเพื่อเป็นแนวทางนะคะในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่ 16 ธันวาคม พ.ศ. 2563 นี้นะคะท่านผู้ชม เรามาทำการคำนวณโดยกันนะคะว่าสำหรับเลขเด่นของเรานะคะหลักหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณหาเลขเด่นหลักหน่วยบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะก็ขอแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะเอาหลัก10ครั้งที่1 4ครั้งนะคะท่านผู้ชมเอาหลัก10ครั้งที่1 4ครั้งนะคะบวก1บวก1นะคะ สำหรับการคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาดูกันนะคะว่าเลขเด่นของเรานะคะหลักหน่วยบนในงวดวันที่ 16 ธันวาคมนี้สูตรคำนวณของเรานะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ หลัก10ครั้งที่1นะคะ4ครั้ง5คูณ4นะคะ20 20ได้เลขเด่น0นะคะ0บวก1นะคะได้1 1บวกอีก1นะคะได้2สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก051สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข0เลข1และเลข2ผลออก3ตัวบนในงวดถัดมานะคะ051เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลักหน่วยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข1นะคะ เลข1ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตร3ตัวบนออก051นะคะ เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลัก10ครั้งที่1นะคะ4ครั้ง8คูณ4 32นะคะ32ได้เลขเด่น2นะคะ2บวก1ได้3 3บวก1นะคะได้4สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก404สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข2เลข3และเลข4ผลออก3ตัวบนในงวดถัดมานะคะ404เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลักหน่วยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข4นะคะ เลข4ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตรนะคะ3ตัวบนในงวดนี้ออก404 สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลัก 10 ครั้งที่ 1 นะคะ 4 ครั้ง5คูณ4นะคะ 20 20ได้เลขเด่น0นะคะ0บวก1นะคะได้ 1 1บวก1นะคะได้ 2สำหรับผลออก รางวัลที่ 1 ในงวดถัดมานะคะ 3 ตัวบนออก 661สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข0เลข1และเลข2ผลออก 3 ตัวบนนะคะ 661 เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลักหน่วยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข1นะคะ เลข1ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตร3ตัวบนในงวดนี้นะคะออก 661 นะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลัก 10 ครั้งที่ 1 นะคะ 4 ครั้ง6คูณ4 24 นะคะ 24 ได้เลขเด่น4นะคะ4บวก1ได้5 5บวก1นะคะได้ 6สำหรับผลออก รางวัลที่ 1 ในงวดถัดมานะคะ 3 ตัวบนออก 994สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข4เลข5และเลข6ผลออก 3 ตัวบนนะคะในงวดนี้ 994 เพราะฉะนั้นสำหรับหลักหน่วยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข4นะคะ เลข4ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตรนะคะ 3 ตัวบนออก 994 นะคะ สำหรับตำแหน่งหลักหน่วยบนในงวดนี้ตัวเลขเด่นเลข4นะคะคืองวดวันที่1ธันวาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมในงวดวันที่1ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ หลักหน่วยบนนะคะในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข4สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่16ธันวาคมพ.ศ. 2563 นะคะ ทางเราจะทำการคำนวณหาเลขเด่นหลักหน่วยบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ เรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าเลขเด่นของเรานะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง หลัก10ครั้งที่1นะคะ4ครั้ง9คูณ4นะคะ36 36ได้เลขเด่น6นะคะ6บวก1นะคะได้7 7บวกอีก1นะคะได้8สำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยบนในงวดวันที่16ธันวาคมนี้ทางเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นมาแล้วนะคะ เลข6เลข7และเลข8นะคะท่านผู้ชมสำหรับตำแหน่งหลักหน่วยบนของเรานะคะในงวดวันที่16ธันวาคมนี้ทางเราคำนวณได้นะคะ3ตัวเลขนะคะท่านผู้ชมเลข6เลข7และเลข8นะคะยังไงก็ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นกันนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ